One, two, three, come on!
สวัสดีครับ ลดพุงลดไขมันสำหรับผู้สูงวัยนะครับ วันนี้วันที่ 31 พฤษภาคมนะครับ ช่วงประมาณ 6 โมงเย็นถึงทุ่มหนึ่งนะครับ เราก็มาออกกำลังกายกันทุกวันนะครับ วันนี้นะครับผมก็มี 3 ท่าเด็ดๆนะครับ มาออกกำลังกายเพื่อที่จะ ลดพุงลดไขมันนะครับ 3 ท่าเด็ดนี่ผมลองดูแล้วนะครับ น้ำหนักลดไป 5 กิโลใน 17 วันนะครับ มาออกกำลังกายกันเลยท่าแรกนะครับ
สำหรับท่าแรก
นอนหงายลงไปเลยนะครับท่าแรกนอนหงาย ยกขาขึ้นนะครับ ยกขาขึ้น มือสองข้างอยู่ข้างลำตัวนะฮะ แล้วค่อยๆหย่อนขาลงไปนะครับ ไม่ถึงกับต้องแตะที่พื้นนะฮะ ทั้งหมด 10 ครั้งนะครับ สำหรับท่าที่1นะครับ 10 ครั้งนะครับ ก็ เสร็จสิ้นเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวเรามานั่งพักกัน 5 วินาทีนะครับ เพื่อจะมาต่อในท่าที่2นะครับ
มือประสานบริเวณแต่ไว้ตรงบริเวณศีรษะนะครับ ทั้งหมด 10 ครั้งนะครับ 1
โอเคครับสำหรับท่าที่2นะครับ ก็ทั้งหมด 10 ครั้งนะครับ ก็เสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้วครับ แล้วเราก็มานั่งพักกัน 5 วินาทีนะครับ เพื่อจะมาต่อกันในท่าที่ 3
แล้วก็ดันตัวขึ้นมานะครับ ให้ขนานกับพื้นนะฮะ ค้างเอาไว้ประมาณ 20 วินาที
โอเคครับเรียบร้อยนะครับสำหรับท่าที่3นะครับ ค้างเอาไว้20วินาทีนะครับก็การออกกำลังกายทั้งหมด3ท่านะครับท่าเด็ดๆนะครับ3ท่าวันนี้ก็ทำเสร็จสิ้นแล้วนะครับ3ท่านี่คือท่าเด็ดๆนะครับที่ผมได้ ทดลองทำดูนะครับ17วันนะครับน้ำหนักผมลดไป5กิโลนะครับไขมันลดไป 3.3 กิโลกรัมนะฮะตรงนี้ก็นำมาฝากกับผู้สูงวัยนะครับลองมาออกกำลังกายนะครับสำหรับผู้สูงวัยนะครับ ไม่ต้องไปกระโดดหรือว่าไปเคลื่อนย้าย ตัวให้ เกิด อันตรายนะครับอาจจะบาดเจ็บได้นะครับ ก็เป็นท่าสำหรับเล่น บนพื้นนะฮะก็ได้ ใช้บริเวณ ช่วงท้องนะครับไขมันในช่วงท้องนะครับเรา ให้ใช้มีการใช้พลังงานนะครับ บริเวณท้องให้มากนะครับเพื่อที่พุงนะครับ จะได้ยุบลงไปนะครับไขมันเราจะได้ลดลงไปนะครับก็ขอเชิญชวนนะครับผู้สูงวัยทุกท่านฮะ มาออกกำลังกายกันนะครับตอนนี้ผมก็อายุ51จะเข้า52แล้วฮะก็ถือว่าเป็นผู้สูงวัยนะครับเป็นพวกเดียวกันนะฮะโอกาสที่จะ เกิด โรคคนชรานะครับโรคของผู้สูงวัยนะครับจะมา ถามข่าวหรือว่ามาเยี่ยมเยือนนะครับเรา ในเวลาอันใกล้ ก็จะมาถึงนะครับแต่ถ้าเราออกกำลังกายนะครับหรือว่าดูแลสุขภาพตัวเองนะครับให้ดีนะครับ โรคภัยต่างๆนะครับก็จะมาช้านะครับผมก็ขอเชิญชวนนะครับให้มาออกกำลังกายกันนะครับ ลดพุงลดไขมันกันนะมือทำทันทีเลยนะครับ แล้วก็นอกจากจะออกกำลังกายนะครับทุกวันนะครับวันละครั้งละ 5-10 นาทีนะครับเช้าครั้งหนึ่งเย็นครั้งหนึ่งนะครับ ครั้งละ 5-10 นาทีนะครับท่าที่ออกกำลังกายก็3ท่าอย่างที่ผมได้ทำให้ดูแล้วนะครับตรงนี้ก็ สามารถที่จะ นำไปใช้ได้นะครับ นอกจากออกกำลังกายแล้วครับก็จะต้องควบคุมในเรื่องของอาหารนะครับผมขอแนะนำควบคุมในเรื่องของการกินนะครับการรับประทานอาหารนะครับ เราต้องการที่จะลดพุงลดไขมันนะครับตอนนี้ในร่างกายของเรานะครับมี ไขมันนะครับหรือว่าพุงยื่นนะครับมีพุงนะครับนั่นแสดงว่าเราเข้าข่ายที่จะ เป็นโรคอ้วนนะครับคนที่เป็นโรคอ้วนโรคที่ต่อมาตามมาก็คือโรคเบาหวานความดันนะครับ โรคหัวใจนะครับแล้วก็โรคไขมันพอกตับนะครับคือโรคที่มันจะตามมาแล้วก็ไม่ลงพุงแล้วก็ ไม่มีไขมันนะครับเราก็ต้องลดปริมาณอาหารนะครับจำพวกคาร์โบไฮเดรตนะครับแป้งแล้วก็น้ำตาลนะครับลดปริมาณในการรับประทานให้มันน้อยลงนะครับ ส่วนอาหารอื่นๆนะครับจำพวกอื่นๆ เช่นโปรตีนนะครับ วิตามินเกลือแร่นะครับ พวกเนื้อสัตว์ต่างๆนะครับ เราก็กินตามปกตินะครับควรนะครับให้มาลดพุงลดไขมันกันนะครับ สำหรับวิดีโอคลิปนี้นะครับ ถ้า เห็นว่ายังมีประโยชน์อยู่นะครับ ก็ช่วยกด ไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามเอาไว้นะครับ เพื่อที่ผมจะได้มี คลิปดีๆนะครับ มีเกร็ดความรู้เล็กๆน้อยๆนะครับนำมาฝากนะครับโดยคลิปนี้นะครับ ก็ขอบคุณมากครับที่ยังติดตามกันมาโดยตลอดสวัสดีครับ
1, 2, 3, come on!